สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ช่อง Pingping Channel ครับผม วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาที่ ตึกเมก้าพลาซ่านะครับ เป็นตึกสีส้มๆทางซ้ายมือเราด้านหน้านี้ครับผม มาดูแหล่งขายเกมนะครับ ขายโมเดลขาย figure นะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูข้างในครับ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ อยู่ในช่วงที่สถานการณ์โควิดก็ยังไม่ค่อยดีนะครับ ตัวเลขในกรุงเทพก็ยังเพิ่มขึ้นสูงทุกวันนะครับ บนท้องถนนเนี่ยรถก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ในบริเวณที่จอแจแบบนี้ก็ถือว่ารถหายไปเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในห้างนะครับ ว่าคนยังเดินกันบ้างไหม แล้วก็ร้านค้ายังเป็นยังไงกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาทางประตูด้านหน้านะครับ ก็ทางซ้ายมือเนี่ยเมื่อก่อนมันจะเป็นร้านเชสเตอร์นะครับ แล้วก็จะมีแมคโดนัลล์อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าเลยไปหน่อยเนี่ยก็เหมือนกับว่าเคยเห็นร้านอเมซอนนะ อยู่ข้างหน้านะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวลองมาเดินดูกันนะครับ ส่วนถ้า เรื่องที่จอดรถนะครับ จริงๆแถวนี้ก็มีที่จอดรถหลายจุดนะแต่ว่าวันนี้เราจอดกันที่ตึกตรงข้ามนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้เพื่อนๆดูตึกจอดรถกันอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าจอดรถตรงนั้นเนี่ยเราก็ข้ามสะพานลอยนะครับ มันก็จะเชื่อมกับตึกเมกาได้เลยนะครับ แต่ว่าพอเราได้ไปเดินที่อื่นมา เราก็เลยเดินมาจากทางข้างล่างแทนนะครับ ซึ่ง บางคนจะมาจากทาง เอ็ม อาร์ ที ก็ได้นะครับ ลงสถานีสามยอดนะครับ แล้วเดินต่อมานิดเดียวครับผม เมื่อก่อนนะครับ ถ้าให้ใครจำกันได้ตึกตรงนี้ก็จะเป็นเมอรี่คิงวังบุรพาเก่านะครับ ก็เป็นห้างในตำนานเหมือนกันนะ แต่ว่าพอยุคหลังนะครับ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นเมกาพลาซ่านะครับ แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าที่เคยอยู่สะพานเหล็กกันข้างล่างนะครับ ก็ย้ายขึ้นมาอยู่ในตึกนี้กันหมดนะครับ ก็ทำให้ตึกนี้กลายเป็นเรียกว่า ตึกขายของเล่นขายเกมที่ใหญ่ที่สุดไปโดยปริยายครับผม ร้านนี้ก็จะเป็นร้านเกมที่ใหญ่เหมือนกันนะครับ มีคนเยอะอยู่ เขาเอาแผ่น พี สี่ มาเซลล์ตรงนี้ครับ เป็นสินค้ามือหนึ่งทั้งหมดเลยนะ ก็ราคาเนี่ยครับ ก็ไม่ได้แพงมากนะ เดี๋ยวเราลองวนชั้นนี้ดูนะครับ ชั้นนี้เหมือนจะมีร้านค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยววนดูครับ ส่วนใหญ่เท่าที่ดูนะครับ ร้านที่อยู่บริเวณบันไดเลื่อนเนี่ยก็ยังเปิดนะครับ แล้วก็มีร้านค้าเต็มอยู่นะครับ บางร้านก็ขายดีด้วยนะ แต่ว่าตามตามซอยนะครับ ที่ไกลออกไปจากบันไดเลื่อนเนี่ยก็จะมีบางโซนเนี่ยปิดนะครับ แล้วก็ บางโซนเนี่ยก็ไม่ค่อยมีคนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของตู้ showcase นะครับ ชั้นนี้มีตู้ showcase เยอะมากเลยนะ เนี่ยครับ ของก็เต็มตู้เลยครับ น่าซื้อมากเลย พอเราวนมานะครับ ด้านหลังเนี่ยก็ยังมีร้าน showcase อยู่เป็นระยะระยะนะครับ เนี่ยครับ ตู้ showcase พวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่ทราบก็คือว่า ทางร้านเจ้าของพื้นที่นะครับ เขาก็จะมีการแบ่งตู้นะครับ เป็นตู้ตู้เป็นตามเบอร์นะครับ แล้วทีเนี้ยเขาก็จะให้คนที่สนใจจะเช่าตู้เพื่อที่จะ เอาของสะสมของตัวเองเนี่ยมาตั้งโชว์ขายนะครับ โดยที่ทางร้านเจ้าของพื้นที่เนี่ยเขาก็จะมีคนที่คอยขายให้นะครับ แล้วก็จะแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ไปอะไรก็ว่ากันไปนะครับ บางที่ก็จะเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าบางที่ก็จะคิดเป็นค่าเช่าไม่เก็บเปอร์เซ็นต์แบบนี้ก็มีครับ ส่วนแบบที่เป็นค่าเช่านะครับ ตู้แต่ละ location หรือว่าขนาดแล้วก็ตำแหน่งของตู้บนหรือตู้ล่างอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีผลกับราคาเช่า นั้นๆนะครับ ส่วนระยะเวลาเช่าเนี่ยบางร้านบางพื้นที่เขาก็ให้เช่าเป็นรายเดือนนะครับ บางที่ก็ให้เช่าเป็นรายหกเดือน เป็นรายปีก็มีครับ เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีของสะสมแล้วไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็ไม่ได้อยากจะเอาไปลงขายเองบนเฟซหรือว่าอะไรให้มันลำบากนะครับ ก็สามารถมาติดต่อพื้นที่ตรงนี้ได้ครับ แล้วก็เช่าพื้นที่ทีนี้เราก็เอาของมาจัดตู้เรานะครับ แปะราคาที่เราอยากจะขายนะครับ แล้วทีเนี้ยเขาก็จะมีคนที่เป็นพนักงานเนี่ยขายให้เรานะครับ พอได้ยอดเนี่ย จะเป็นสิ้นเดือนเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ เขาก็จะมาเคลียร์กับเราทีนึงนะครับ ว่าเดือนหนึ่งเราขายได้เท่าไหร่หักเปอร์เซ็นต์ไปนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เราได้ขายของโดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยนะครับ โซน showcase ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโซนใหญ่นะครับ จะเป็นตู้ล้อมรอบตู้ showcase เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นโซนที่น่าเดินมากครับ แล้วก็เอ่อมันจะมีลูกค้าเนี่ยเดินมาดูของตลอดเวลานะครับ ขณะตอนนี้เป็นช่วงที่สถานการณ์ไม่ค่อยดีนะ ยังมีคนพอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยได้ตู้ location ดีๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะขายดีนะครับ ก็ถ้าใครเนี่ยคิดว่าเออจะลองทำธุรกิจแนวนี้ดูนะครับ ก็เริ่มแบบนี้ก็ได้นะครับ มีของสะสมแล้วลองมาเช่าพื้นที่นะครับ แล้วก็มาฝากขายเขาแบบนี้ดูครับ ที่นี่ดูแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นแหล่งรวม figure ที่เยอะที่สุดนะครับ มีทั้งเนี่ยครับของเล่นเด็กนะครับ แล้วก็เนี่ยครับตรงนี้จะเป็นโชว์รูมของเป็นเพรสโตด้วยนะครับ เป็น Official Showroom นะครับ ก็เนี่ยครับมี figure ของเป็นเพรสโตโชว์เยอะแยะด้วยนะครับ ลองมาดูได้ นอกจากนั้นนะครับ ก็ยังมีพวก figure ที่เป็นอย่างกันพลาพวกนี้ก็มีเยอะนะครับ รวมไปถึงร้านขายฮอตทอยร้านขายแบร์บริกพวกนี้ก็มีนะครับ พวกงานปั้นเนี่ยก็จะมีเหมือนกันนะครับ แต่ว่า รู้สึกว่าจะอยู่ชั้นบนนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับ ตอนนี้เราขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ร้านนี้ก็จะมีขายฮอตทอยด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนเขา ยังไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวเราลองเดินไปดูเรื่อยๆครับ ชั้นนี้เนี่ยจะมีพวกกล้องร้านกล้องเก่านะครับ กล้องมือสอง แล้วก็สามารถเอากล้องเก่ามาขายมาเทรดกันได้นะครับ ตรงนี้ รวมไปถึงจะมีพวกร้านที่เป็นขาย surfboard นะครับเซิร์ฟสเก็ตครับ ก็มีหลายร้านเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็จะมีบางร้านเนี่ยครับ เหมือนเขายังไม่เปิดนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันหรือว่า วันนี้เป็นวันที่เขาปิดก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะมีบางร้านเนี่ยที่ปิดประตูมาครึ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคงเปิดเย็นๆหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจตรงนี้ครับขายเซิร์ฟสเก็ตนะครับ เราก็จะมีพวกรถเนี่ยครับรถบังคับพวกนี้นะครับ พูดถึงเรื่องของเล่นพวก figure นะครับ จริงๆถ้าย้อนเวลากลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนอะไรพวกนั้นนะครับ ตอนที่ ตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีของเล่นที่มาจากเมืองจีนนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเล่นจากญี่ปุ่นล้วนๆนะครับ ที่เขาเนี่ยอาจจะมีไปทำเมืองจีนบ้างนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็น made in Japan นะครับ ซึ่งของเล่นพวกนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครยังมีอยู่เนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าสภาพดีๆหน่อยนะ ราคาก็จะแพงมากๆนะครับ ซึ่งในเมกาพลาซ่าเนี่ยก็จะมีบางร้านนะครับ ที่ขายพวกของเล่นวินเทจพวกนั้นนะครับ ที่เป็น made in Japan ก็ ถ้าใครชอบแนววินเทจเนี่ยก็มาดูได้นะครับ เรียกว่าเป็น ได้เราทำให้เราได้ย้อนยุคไปถึงสมัยตอนที่เราเด็กๆนะครับ โอเค ตอนนี้เราขึ้นมาชั้นหกนะครับ ซึ่งจะมีโซนที่มันเป็น food court ด้วยนะ ส่วนร้านนี้นะครับ ร้านนี้ก็ร้านนี้น่าเข้ามากนะครับ มีงานปั้นเยอะไปหมดเลยครับ นี่ครับ ชั้นนี้จะมีงานปั้นเยอะนะ หลายร้านเลย แล้วก็แต่ละร้านเนี่ยแต่งสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ใครสายงานปั้นเนี่ยก็ เนี่ยครับ ชั้นนี้สวรรค์เลยครับ ส่วนข้างหน้าเนี่ยนะครับ ทางด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นร้านแบร์เนี่ยครับ ไม่กล้าถ่ายเข้าไปในร้านเขามากนะครับ แต่ว่าร้านนี้แบร์เยอะมากนะครับ เนี่ยครับ ใครสาวกแบร์นี่คือร้านนี้ได้เลยนะครับ ในชั้นหกเนี่ยนะครับ ตรงนี้เมื่อก่อนร้านกว้างๆตรงนี้นะครับ ก็จะมี บางช่วงเวลาที่เขามาจัดกิจกรรมแข่งทามิยากันนะ เมื่อประมาณหลายปีก่อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ ไม่ได้มีอีเวนต์นั้นนะครับ หรือไม่แน่ใจว่าก็อาจจะเป็นเพราะช่วงสถานการณ์ด้วยนะครับ อาจจะเป็นอีเวนต์อื่นอะไรเงี้ย เป็นร้านจัดอีเวนต์นะครับ ซึ่งถ้าเรา เอ่อตรงไปแล้วเราเลี้ยวซ้ายเนี่ยก็จะเป็นโซนของศูนย์อาหารนะครับ ตรงศูนย์อาหารก็จะเป็น ฟู้ดคอร์ทนะครับ ก็แลกคูปองแล้วก็ซื้อตามร้านเนี่ยครับ แล้วก็มานั่งกินตรงโต๊ะสีส้มๆตรงนี้ได้นะครับ ก็วันนี้ก็พอมีคนเหมือนกันนะ แล้วก็โซนนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ช็อปของพวกบริษัทขนส่งทั้งหลายนะครับ มีทั้งไปรษณีย์ มีทั้งเคอรี่นะครับ เนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งนะครับ แล้วก็มีอันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะ ร้านขายของเล่นมีอยู่หนึ่งร้านนะครับ ตรงนั้นเป็นเคอรี่นะครับ ก็เรียกได้ว่าถ้าร้านค้าที่อยู่ที่นี่เนี่ย เขาขายของออนไลน์กันก็ขึ้นมาส่ง ในตามบริษัทขนส่งพวกนี้ได้เลยนะครับ ก็สะดวกทีเดียวเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเป็นขาลงนะครับ เราจะลงแล้วจะไปเดินในโซนที่ยังไม่ได้ไปมาเมื่อกี้นะครับ โซนนี้เนี่ยมันจะมีป้ายบอกนะครับ ว่าจะเป็นโซนของพวกเกมการ์ดนะครับ เดี๋ยวเราลองเดินไปดูครับว่ามีร้านอะไรให้เราดูบ้างนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านขายแบร์นะ เยอะเหมือนกันนะครับ มีร้านจิวเวลรี่ด้วยนะครับ ปนอยู่ในนี้ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ปืนนะครับ แล้วก็มีร้านเกมเก่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านเกม มีหลายรูปแบบนะครับ ให้เราเลือก เนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของการ์ดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีร้านไหนเปิดบ้างครับ ร้านการ์ด โอ้ ฝั่งนี้เนี่ยเหมือนจะไม่มีร้านเปิดนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปอีกฝั่งหนึ่งครับ อ่า ตรงนี้เหมือนจะมีเก้าอี้นั่งนะ อย่างนี้ร้านนี้เปิดแน่นอนเนี่ยครับ ร้านการ์ด อ๋อ มีคนเหมือนกันด้วยนะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นสาวกนะครับ โอเค เราเดินผ่านมาเรื่อยๆนะครับ ก็วนกลับมาที่เดิมนะครับ ตรงนี้ร้านรถบังคับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะออกจาก อ่า เมกานะครับ โดยที่เราจะเดินทางเชื่อมบนสะพานลอยตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่ที่เราจอดรถตรงนี้นะครับ อาคารจอดรถตรงนี้นะครับ คือถ้าเราเนี่ยจอดปุ๊บแล้วเราลงลิฟต์มาที่ชั้นสองนะครับ ก็จะเจอกับสะพานลอยตรงนี้ได้เลย ซึ่งเราจะข้ามมาได้เลยนะครับ ตอนนี้เป้าหมายเราคือตึกโดเรมอนตรงนั้นนะครับ ขวามือตรงนั้นนะครับ คือตึกที่ชื่อว่า Always One นะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปแล้วก็จะเดินไปที่ตึกนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ ถ้าใครเนี่ยไม่รู้จะจอดตรงไหนจอดตรงนี้ได้นะครับ ก็เป็นตึกที่เราขึ้นไปเนี่ยชั่วโมงละ สี่สิบห้า บาทนะครับ จอดแล้วก็ลงลิฟต์มาไปไปทางเชื่อมสะพานลอยไปฝั่งนู้นได้ หรือว่าจะมาเดินตรงตึก Always One ฝั่งนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าข้างหลังเราเนี่ยก็จะเป็นคลองโอ่งอ่างนะครับ เรียกว่าสะดวกเหมือนกันนะจอดที่นี่นะครับ โอเค ตึกโดเรมอนอยู่ข้างหน้าแล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกันครับ ตึก Always One นะครับ เมื่อก่อนก็คือพิลมพลาซ่านะ ถ้าใครรู้จักนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นร้านในตำนานนะ ร้านจูปิเตอร์นะครับ ที่ อยู่คู่สะพานเหล็กมาหลายสิบปีแล้วนะครับ เจ้าของคือเฮียใจดีนะ เขาก็ยังบริการลูกค้าอยู่นะครับ ที่นี่ เมื่อก่อนเนี่ย ถ้าใครมาสะพานเหล็กเนี่ย ตึกพิลมเนี่ยก็จะเป็นตึกเดียวนะ ที่มีแอร์นะครับ แล้วก็จะมีร้านขายของเล่นใหญ่ๆ ร้านขายฟิกเกอร์เนี่ย ของแท้นะ อยู่ในตึกนี้เยอะนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็จะมีบางร้านเนี่ยที่เขาย้ายไปอยู่ที่เมกาพลาซ่าแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา เดินในนี้แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันครับ เพื่อที่จะไปดูอีกโซนหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยจริงๆออกไปได้นะ แต่เขาล็อกนะครับ โอเค เราเดินต่อมานะครับ ตรงนี้เราสามารถเลี้ยวขวาได้นะ แล้วเนี่ยครับ เราสามารถทะลุไปข้างหน้าก็จะเป็นคลองโอ่งอ่างนะครับ เดี๋ยวเราลองเดินไปดูครับ ตรงนี้เหมือนเห็นมีประตูกั้นนะครับ แปลว่าน่าจะเป็นที่ส่วนบุคคลนะครับ แปลว่าเอ่อเมื่อก่อนเนี่ยจริงๆเราทะลุมาได้นะ แต่ว่าพอมีตลาดเนี่ย เดาว่านะครับเขาน่าจะต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับ เจ้าของบ้านเขาเลยทำประตูปิดนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะทะลุมาตรงคลองโอ่งอ่างตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งถ้าเราเดินต่อไปนะ จริงๆมันจะมีตึกหนึ่งนะครับ ชื่อสะพานเหล็กสแควร์นะ อันนั้นก็จะขายฟิกเกอร์เหมือนกันนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวเราจะไม่ได้ไปนะ เพราะว่าเอ่อเคยไปแล้วตึกนั้นเนี่ย ตอนนี้ร้านค้าค่อนข้างจะมีน้อยแล้วนะครับ โอเคครับ การเดินชม พวกร้านของเล่นก็น่าจะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเดินเส้นคลองโอ่งอ่างทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศ ให้เพื่อนๆดูนะครับ รวมไปถึงรูป street art ข้างๆด้วยนะครับ เดี๋ยวดูกันไปยาวๆเลยครับ บรรยากาศดีมากๆนะครับ แล้วคนก็น้อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถเช่าจักรยานปั่นเล่นได้นะ ส่วนข้างหน้าเนี่ยครับ อันนี้เราเดินมาจนถึงสะพาน ตรง แยกเมกาพลาซ่าแล้วนะครับ ข้างหน้าเนี่ยจะมีร้านชานมไข่มุกนะ น่ากินอยู่เหมือนกันนะครับ ที่มีคนต่อคิวซื้ออยู่นะครับ เดี๋ยวไว้คราวหน้าเราจะมาลองกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวจะวนไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูครับ สะพานข้ามตรงนี้นะครับ ชื่อว่าสะพานภานุพันธ์นะครับ คือจริงๆแล้วมาผ่านสะพานนี้ตั้งแต่เด็กแล้วนะ ผ่านบ่อยมากนะครับ เพิ่งรู้ว่าชื่อเนี่ย ชื่อสะพานภานุพันธ์เนี่ย เพิ่งรู้วันนี้เองนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับ บรรยากาศคลองโอ่งอ่างนะครับ ในยามเย็นนะครับ ที่วันนี้ก็ไม่ได้มีตลาดนะครับ เนื่องจากช่วงโควิดนะครับ แต่ว่าบรรยากาศดีน่าเดินครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นคลองโอ่งอ่างนะครับ ก็ เป็นบรรยากาศในวันที่ไม่มีของขายนะครับ แล้วก็ ตอนนี้จริงๆมันช่วงเย็นแล้วนะ บรรยากาศก็ร่มรื่นแล้วนะครับ ก็เหมือนเรียกได้ว่าเหมือนเดินสวนสาธารณะต่างประเทศเลยครับ เพราะว่า บรรยากาศเงียบสงบนะครับ น่าเดินอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่า ก็เป็นอีกแบบหนึ่งครับของ ของคลองโอ่งอ่างนะครับ ปกติแล้วก็คือจะมีร้านค้าเยอะแยะนะครับ แล้วก็ ของขายเยอะด้วยนะครับ
วันนี้ยังไงต้องลากันไปก่อนนะครับ วันนี้เราลากันด้วยภาพบรรยากาศของสะพานเหล็กสแควร์ที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้นะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นตึกที่ตกแต่งด้านหน้านะครับ ด้วยภาพการ์ตูนนะครับล็อกแมนแบทแมนมาชินก้านะครับแล้วด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นที่ลงเรือด้วยนะครับ ก็ถ้าทุกอย่างกลับมาดีเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเห็นคนกลับมาพายเรือตรงนี้สนุกสนานกันเหมือนเดิมนะครับ ยังไงวันนี้เราต้องลากันไปก่อนนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบใจคลิปนะครับ แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ